สวัสดีครับ MT Custom Car นะครับผม เพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับจากโมเมโนซ่านะครับตอนนี้YouTube นะครับได้เปลี่ยนเป็น MT Custom Car นะครับเปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตพากย์เสียงแทนคนในคลิปนะครับผม ตอนนี้ก็คือ โปรเจกต์นี้ก็คือโปรเจกต์ บักกี้ นะครับผมเป็นที่ว่าลูกค้าต้องการแบบสูงๆนะครับเราก็ จัดให้ครับตัวโมเดลที่เราทำขึ้นมาตอนนี้นะครับก็เป็นตัวต้นแบบ คันนี้ก็ใส่ล้อขอบ 12 นิ้วนะครับผม แล้วก็ เป็นเครื่องยนต์ของมิล่านะครับเป็นของพวกรถยนต์แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นของรถยนต์แล้ว อนาคตก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับใครที่สนใจนะครับผมเพื่อนๆนะครับฝากติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับส่วนใหญ่จะไปลงใน TikTok นะครับฝาก ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง TikTok ด้วยครับ MT Custom Car นะครับ search หาคำว่า MT Custom Car แล้วก็ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ช่อง MT Custom Car ด้วยนะครับ